รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยนี่เด็ดซะเลยฝรั่งกิมจูโอ้ย นี่ฝรั่งกิมจูเนี่ย อู้ทำไมมันลูกมันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้โอ้ยดูสิดอกใหม่ก็ออกโอ้กำลังโตก็มีทุกรุ่นเลยโอ้ยมันสุดยอดขนาดนี้เอ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่แปลงฝรั่งกิมจูไม่อยากเชื่อนะครับว่ามันจะใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนี้แป้นสีทองยังอายรสชาติเขาบอกขนาดนี้เลยเดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าของแปลงครับนะกับคุณเอกพงศ์สุขีวงศ์ของเราเขาบอกว่าเขาดูรายการเซียนเกษตรของเรานี่แหละดูเสร็จตัดสินใจโทรเข้าไป เอาปุ๋ยมาใส่ในฝรั่งปรากฏว่าผลผลิตก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรครับเราไปฟังเรื่องจริงจากปากจากเขาดีกว่านี่คือเซียนเกษตรตัวจริงที่ปลูกฝรั่งเราได้แบบนี้ท่านใดสนใจรีบติดต่อกลับเข้ามานะครับกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละจะเป็นประโยชน์กับท่านเมื่อชมรายการและนี่แหละคือเรื่องจริงที่เราอยากจะพาไปทุกถิ่นทุกที่ตามลุงชัยมาเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพบคุณเอกพงศ์สุขีวงศ์กันดีกว่าแต่อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบและท่านจะพบกับเรื่องจริงครับ กับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยครับวันนี้เราอยู่กับเกษตรกรที่ต้องบอกว่ามีประสบการณ์มากมายหลากหลายอาชีพที่ทำมาแต่วันนี้เรื่องราวหนึ่งที่เราติดตามเข้ามาเนื่องจากว่า เขาได้นำเอาปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมาใส่ในพืชไร่ของเขาแล้วผลผลิตที่ออกมาเนี่ยเป็นที่ประจักษ์ แม้กระทั่งต้นกล้าที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะตรงนี้เนี่ยนะครับบอกว่า สิ่งที่เห็นความแตกต่างคือเรื่องการเตรียมดิน ใส่กับไม่ใส่ต่างกันอย่างไรรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวต้องมาฟังเรื่องจริงจากปากจากเขาดีกว่านะครับกับพี่เอกพงศ์สุขีวงศ์อยู่กับเราตรงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆกับ
ครับ
รายการเซียนเกษตรมารบกวนสอบถามข้อมูลบางอย่างที่พี่เอกพงศ์มีโอกาสได้สัมผัสเจอกับเรื่องราวความว่าปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร
ครับผม
รู้จักปุ๋ยเราได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ดูรายการนะครับ
ดูจากรายการ
เซียนเกษตรครับ
นี่แน่
ครับ
โอ้นี่เรียกว่าเป็นแฟนตัวจริงเลย
ครับผม
โอ้ดูเสร็จแล้วคิดยังไงฮะตอนนั้น
ก็ โทรหาบริษัทเลยครับ
นะ
ครับดูได้2 ครั้ง
ตัดสินใจเลย
ตัดสินใจโทรหาบริษัท
ตอนนั้นตอนที่โทรนี่คิดอะไรครับถามจริงๆ
ก็อยากจะมาใส่ในสวนผมเพราะผมเน้นอินทรีย์อยู่แล้วครับ
คือดูจากรายการแล้ว
ครับ
เห็นว่าน่าจะดีจริง
น่าจะดี
แล้วรู้ไหมครับตอนโรงงานอยู่ที่ไหน
ก็ไม่ทราบครับโทรไป
ท่านผู้ชมครับนี่คือบ้านรางพิกุลอยู่ที่
<laughs> อำเภอกำแพงแสน
อำเภอกำแพงแสน
ครับ
จังหวัดนครปฐม แท้ที่จริงแล้วห่างจากโรงงานปุ๋ยซีเกษตรไทยประมาณ19กิโลโดยประมาณไม่ถึงดีด้วยจากนี้ไป
ครับ
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าวันนี้เกษตรกรหลากหลายพื้นที่ในประเทศไทยดูรายการเซียนเกษตรแล้วบอกว่าหลายๆคนเหมือนกันคิดอยู่อย่างเดียวเลยว่ามันดีจริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าดีจริงก็จะใช้
ครับผม
ถ้ามัวแต่คิดมันจะมีโอกาสไหมครับ
ก็ไม่ได้ใช้ครับ
ต้องทำไงครับ
ต้องตัดสินใจเลยครับ
นี่
<laughs>
<laughs> สุดยอดจริงๆนิดนึงเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนดูแล้วคิดถึงอะไรเป็นเรื่องแรกเลยจากรายการเซียนเกษตร
ก็คิดถึงเรื่องดินของเรานะครับ
โอ้โหนี่ตรงประเด็นเลย
เป็นห่วงดินครับดินผมใช้การเกษตรมานานนะครับ
อดีตเป็นไงครับ
อดีตก็ดินชักแข็งนะครับ
เนื่องจากอะไรสาเหตุ
เนื่องจากเคมีเยอะ
เราใช้เขา
ใช้ตลอดเลยครับ
โอ้โห
20 กว่าปีที่ปลูกมาใช้ตลอดแล้วดินผมก็ไม่ค่อยได้ไถด้วยไง
ครับ
ส่วนมากจะ
คือปลูกซ้ำปลูกซ้ำแล้วก็ใส่ไปเรื่อย
ซ้ำใช่ใช่
จนกระทั่งมาเจอปุ๋ยซีตราปามังกร
ครับผม
เอามาใส่กับอะไรครับ
ก็ฝรั่งกิมจูก่อนครับ
ฝรั่งกิมจู
ครับผม
โอ้ฝรั่งนี่ดังเนาะ
ครับ
ลูกมันโตขึ้นไหม
ลูกโตขึ้นเยอะครับ
เยอะเลยด้วย
เยอะ <laughs> เดี๋ยวเราไป้ดูได้
โอ นี่คือเปลี่ยนแปลงหมดเลย
ครับ
โอ้โห นี่ฟังแล้วเรายังชื่นใจแทนเลยนะ
ครับ
ว่าถ้าเกษตรกร เขาเรียกว่าใจเขาเรียกใจหัวไวแล้วใจกล้า
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ
ต้องกล้า
ต้องกล้าถ้าคิดช้าแล้วปัญหาเยอะนี่อยู่อย่างนั้น
<laughs> เยอะ ไม่ไหวโรคแมลงรุมเร้า
หมดพอดี
เราสู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวที่สุดก็กินทุนเราหมด
ใช่แมลง
มาถึงตรงนี้พี่พงษ์อยากบอกอะไรกับพี่น้องเราบ้างครับ
ก็อยากฝากให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
อืม
เพราะว่าดินเราต้องใช้อีกนาน
อืม
ถ้าเกิดเราใช้เคมีไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสดินเสียแล้วโรคแมลงเยอะ
อืม
เราไม่คุ้มต้นทุนแล้วครับ
ครับ
ไม่คุ้ม
แต่ตรงนี้เราก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราปฏิเสธเคมี
ใส่ครับใส่แต่ใช้น้อย
ใช้บ้าง เออ
ให้น้อยช่วงไหนมันโทรมมากๆแล้วก
เอา ใช่ไหม็
ต้นนิดหน่อย
เอาเท่าที่จำเป็น
ครับ
เอาที่พืชมันต้องการ
ครับ
ผมอยากรู้ว่าเล่าให้ฟังนิดนึงครับไอ้ต้นกล้าที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าที่โจหัวไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
อธิบายความหน่อยมันเป็นยังไงครับเนี่ย
คือต้นกล้าต้นนี้คือผมเพาะก่อนที่ได้ปุ๋ยมานะครับ
ไอ้ต้นนี้มันเป็นไง
ก็เลยเพาะไปเดียวดินเดียวกันเนี่ยดิน
เพาะไว้ อายุมันนานเท่าไหร่
อันนี้น่าจะ3 เดือน
เพาะไว้3 เดือน
ครับ
ดินกองเดียวกัน
กองเดียวกัน
แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้2 เดือน
2 เดือนอันนี้ล่ะ
เนี่ยเท่ากันอันนี้พร้อมกัน
อันนี้พร้อมกันแต่อันนี้
อันนี้คลุกด้วยปุ๋ยตาปลามังกร
มีปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกร
ครับ
มัน แล้วมันจะเห็นไหมอ่ะดูได้ไหม
ได้ครับแกะดูได้ครับเพราะมีเมล็ด
แกะได้เลย เอาแล้วขออนุญาตเลยนะ
ปุ๋ยอยู่ข้างในเลยครับ ครับ
โอ้ย โอ้โห
ถกดูได้เลย
อุ้ย2 เดือนแล้วยังอยู่เลยเนี่ย
ครับ
ยังเป็นเม็ดอยู่เลย
แล้วก็ยังเขียวอยู่ด้วย
นะ โอ้แล้วนี่ดูมันแตกดีกว่าเยอะ
นี่ ดีกว่า
โอ้นี่เห็นกับตาแบบนี้เลย
แต่เพาะกล้าเนี่ยน่าใช้เลยครับเพาะกล้าเนี่ย
พวกที่เพาะต้นไม้เล็กๆกันเนาะ
ครับได้ผลเลย
เขาเรียกว่าเป็นการเตรียมกระบะ
เตรียม แล้วได้นานด้วยเผลอๆได้ถึง6
ที่จะเพาะ
เดือน ผมว่านะ6 เดือนโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยซ้ำ
ครับท่านผู้ชมครับ ฟังเรื่องจริงจากปากของพี่เอกพงศ์อย่างนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรคิดอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ปลูกพืชเดิมๆไว้แล้วท่านจะปลูกอะไรก็ตาม ถ้ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในความคิดในบางเรื่องแล้วพยายามที่จะพัฒนาเรื่องของดิน นิยามหนึ่งที่บอกว่าทำให้ดินดีแล้วพืชจะงามเรื่องนี้ รับรองได้ว่าเป็นสัจธรรมไปอีกนานแน่นอนโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้เวลานี้ดินหลายพื้นที่แข็งกระด้างเป็นดาน จนกระทั่ง พืชในแปลงแทบจะต้องโละทิ้งกันอยู่แล้ว พี่เอกพงศ์ก็เช่นเดียวกันปลูกฝรั่งมา3 ปีแท้ที่จริงฝรั่งมันอยู่ได้กี่ปีครับ
มันก็ไม่แน่นะครับถ้า
ดูแลดีๆ
รักษาดีๆอยู่ได้เป็น10อะครับ
เป็น10 ปีแต่พออยู่มา3
เป็น10
ปีมันเริ่มโทรม
โทรมส่วนใหญ่จะโทรมไม่ถึง3 ปี
โอ้โห
ตายเลยครับตายคาต้นเลย
ขนาดนั้นเลย
ครับ
แต่จากนี้ไปถ้าพบทางสว่างแบบนี้
ครับ
คิดว่าอยู่ได้นานไหมครับ
ผมคิดว่าน่าจะได้เป็น10
เป็น10แล้วนะ
ครับ
โอ้โห อีกหน่อยไม่แน่นะ
ครับ
เราอาจจะต้องมีการใช้ตะกร้อสอย
น่าจะต้องเบื่อไปเองแล้วก็โละทิ้ง
แล้วก็ <laughs> แต่ถ้ามันยังให้ตังเราอยู่อ่ะ
ไม่เบื่อนะ
ไม่เบื่อแน่นอน
ครับไม่เบื่อ
<laughs> อาจจะต้องมีการปีนต้นไปเก็บบ้างแล้วอะไรนะเพราะมันจะต้นใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช้ มันแต่งได้ฝรั่งแต่งให้เตี้ย
นะให้มันเป็นทรงพุ่มออกมานั่นก็คือช่วงพักต้นของเขาเนี่ยเนาะ
ครับ ครับผม
เอาละเรื่องราวตรงนี้คิดว่าพอเป็นที่สังเขปได้นะครับว่าหากวันนี้ท่านทำให้ดินดีแล้วพืชท่านจะกลับมางาม ท่านสนใจแค่ไหนอย่างไรหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอท่านรีบโทรศัพท์กลับเข้ามาครับ เช่นเดียวกับพี่เอกพงศ์สุขีวงศ์เราเนี่ยนะดูรายการแล้วไม่รอช้าครับ ไม่รอช้าตัดสินใจแล้วโทรเสร็จเนี่ยไม่ใช่รอไปก่อนนะ โทรเสร็จแล้ว
สั่งเลย สั่งได้เลยครับ
สั่งเลย
1 ตันครับ
ได้ข่าวแวะไปโรงงาน
<laughs> ครับไปเที่ยวชมโรงงานเลยครับ
นี่ <laughs> เห็นอะไรบ้างที่โรงงาน
ก็เห็นวัตถุดิบเต็มไปหมดเลยครับ
ดีไหมครับ
ดีครับ
ตั้งแต่เป็นเกษตรกรมาที่ถามจริงเคยเห็นโรงงานผลิตปุ๋ยแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่
มีแต่เขาเอามาขายให้ก็ซื้อ
ครับครับมาเสนอตามบ้าน
ไม่ดีก็ใช้เปลี่ยนไปเรื่อยๆจากวันนี้คิดว่าจะเปลี่ยนดีไหมครับ
ครับก็เปลี่ยนไปเลย ก็ไม่เปลี่ยนแล้วครับ
ฝังเลยนะ
นานครับ
อีกนาน
นานครับ
จนกว่าโรงงานนี้เลิกทำ
ครับ
<laughs> เขาลงทุนไปพันกว่าล้านก็ไม่เลิก
ครับ
<laughs> นะจากนี้ไปที่นี่จะเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับที่
ครับ
จะเชื่อมโยงกลับไปที่โรงงานเพราะว่าฝรั่งที่ปลูกด้วยปุ๋ยเราเดี๋ยวเราบอกว่าเอาไปขายที่ร้านอาหารออร์แกนิกของเราเรามีร้านขายผลไม้
ครับ ครับ
พืชผักที่เป็นออร์แกนิกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราผสมผสานกันตรงนี้ได้